บทที่ สี่ร้อยหกสิบเอ็ด อี่เฮ่าปลา ฮั่วอี่เฮ่ามองไปที่ถังอูถงดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความสุขและความรักอันลึกซึ้ง ถังอูถงก็มองดูเขาเช่นกันแม้ว่าจะมีเมฆสีแดงขี้อายอยู่บ้าง บนใบหน้าที่สวยงามของเธอแต่ดวงตาของเธอก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะหลีกเลี่ยงเขา ฮั่วอี่เฮ่าเปิดแขนของเขาและอุ้มเธอเข้าไปในอ้อมแขนของเขากอดร่างกายที่อ่อนนุ่มและอบอุ่นของเธอไว้แน่น รู้สึกถึงพลังของห้าวตงที่ยังคงกระเพื่อมไปรอบๆถังอูถงและตัวเขาเอง เขากระซิบอูถงคราวนี้ฉันรู้สึกได้อย่างชัดเจนจริงๆว่าตงเอ๋อของฉันกลับมาแล้ว ขอบคุณถังอูถงพูดเบา ฮ่าฮ่า ฮั่วอี่เฮ่ายิ้มและพูดว่าฉันควรจะเป็นคนขอบคุณคุณคุณรู้ไหมว่าการกลับมาหาฉันเท่ากับให้ชีวิตใหม่แก่ฉัน ถังอูตงพูดเบาๆทำไมฉันไม่เหมือนเดิมคุณรู้ไหมว่าฉันรู้สึกอย่างไรตอนนี้ อะไรนะฮั่วอี่เฮ่าถามอย่างสงสัย ถังอูถงกล่าวว่าฉันรู้สึกว่าฉันสมบูรณ์ ในที่สุดก็เสร็จสมบูรณ์ เสร็จอะไรฮั่วอี่เฮ่าสับสน ถังอูถงกล่าวว่าใช่เมื่อฉันเห็นคุณทำดาบเก้าเล่มและสิบแปดรูให้ฉันในวันนั้น หลังจากที่ความทรงจำที่ผนึกไว้ในใจของฉันกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ฉันมักจะรู้สึกเหมือนว่าฉันเป็นคนหลายคนรวมกัน ในใจของฉันมีความทรงจำที่น่าสับสนมากมายแม้ว่าความทรงจำของตงเอ๋อ จะครองตำแหน่งที่โดดเด่นที่สุดเพราะเธอเพิ่งฟื้นตัวแต่ก็มีความขัดแย้งอย่างมากกับความทรงจำของฉัน ในช่วงเวลานี้และในวัยเด็กของฉันเจ็บปวดฉันจำไม่ได้ว่าฉันเป็นใครถังอูถงหรือหวังตงเอ๋อ แต่ตอนนี้มันแตกต่างออกไปฉันจำมันได้ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นถังอูถงหรือหวังตงเอ๋อมันก็ไม่สำคัญสำหรับฉันอีกต่อไป คุณทำให้ฉันรู้สึกมากมายหลายสิ่งหลายอย่าง ในที่สุดความทรงจำของตงเอ๋อก็บูรณาการอย่างสมบูรณ์ ฉันตอนนี้ฉันคือถังอูถงและหวังตงเอ๋อแต่ไม่ว่าฉันจะชื่ออะไรคุณก็คือคนรักของฉัน ขณะที่เธอพูด เธอก็กอดฮัวอีเฮ่าอย่างแน่นหนา และกดหน้าของเธอเข้าไปในอ้อมแขนของเขาด้วยใบหน้าที่สวยงามของเธอด้วยความพึงพอใจ ใช่แล้วไม่ว่าคุณจะชื่ออะไรคุณคือคนรักของฉันฮัวอีเฮ่าพูดซ้ำคำพูดของถังอูถง ความเงียบดีกว่าเสียงในเวลานี้ในที่สุดการฝึกฝนครั้งนี้ทำให้พวกเขาได้รับความรักอันบริสุทธิ์ต่อกันอย่างสมบูรณ์ หวังตงเอ๋อกลับมาแล้วแม้ว่าเธอจะเปลี่ยนชื่อแล้วแต่เธอยังคงเป็นตงเอ๋อที่รักเขา หากคุณทั้งสองวางแผนที่จะแสดงให้พวกเราผู้เฒ่างั้นก็ทำต่อไป ไม่เช่นนั้นกลับไปที่นิกายถังของคุณโดยเร็วที่สุดในเจ็ดวันนี้คุณได้ดูดซับพลังงานสวรรค์และโลก ที่ปล่อยออกมาจากต้นไม้สีทองถึงหนึ่งในสามไม่มีเลยใช้เวลาฟื้นตัวไม่เกินสามหรือห้าปีเสียงอันโกรธเคืองของผู้เฒ่าเสวียนดังขึ้น ทั้งสองรีบแยกจากกันใบหน้าของพวกเขาแดงแต่พวกเขาก็ตกใจกับสิ่งที่ผู้เฒ่าเสวียนพูดเช่นกัน เจ็ดวันพวกเขาฝึกซ้อมมาเจ็ดวันแล้วจริงๆเหรอฮั่วอี่เฮ่าดีขึ้นเล็กน้อย เขาเคยมีประสบการณ์กับกระบวนการของจิตวิญญาณของเขาเข้าสู่อาณาจักรศักดิ์ และรู้สึกว่าการฝึกฝนทั้งหมดยังเป็นเวลานานอย่างไรก็ตามถังอู่ถงรู้สึกว่าเธอเพิ่งหลับไปท่ามกลางความรักของฮั่วอี่เฮ่า ขออภัยเรากำลังจะไปแล้วฮั่วอี่เฮ่าดึงถังอู่ถงขึ้นมาและออกจากศาลาโพไซดอนอย่างรวดเร็ว เมื่อพวกเขามาถึงนอกศาลาโพไซดอนพวกเขาก็หันกลับมามองดูต้นไม้สีทอง แต่ใช่หรือไม่ในเวลาเพียงไม่กี่วัน ความแวววาวบนต้นไม้สีทองก็จางลงอย่างเห็นได้ชัด ทั้งสองอดไม่ได้ที่จะรู้สึกอิจฉา ต้นไม้สีทองนี้เป็นหลักฐานของสถาบันสื่อไหลเคอร์มีเพียงสาวกที่ดีที่สุดเท่านั้นที่จะสัมผัสถึงพลังแห่งสวรรค์และโลก ที่อยู่ในต้นไม้สีทองในเวลาที่เหมาะสมและค้นพบเส้นทางของตนเองทั้งสองต่างก็มีประสบการณ์ในตอนนั้น ในเวลานั้นถังอูถงยังคงเป็นหวังตงเอ๋อ ต่อมาขณะที่เขาเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสถาบันการศึกษานี้ฮั่วอี่เฮ่าก็ค่อยๆเข้าใจว่าต้นไม้สีทองนั้น เป็นสิ่งมหัศจรรย์แห่งสวรรค์และโลกไม่เพียงแต่มีวิญญาณบรรพบุรุษจำนวนมากอาศัยอยู่เท่านั้น แต่ยังสามารถดูดซับพลังงานจากภายนอกได้อย่างต่อเนื่องโลกและควบแน่นมันเข้าไป มีเพียงการฝึกฝนในศาลาโพไซดอนเท่านั้นที่คุณจะได้รับผลลัพธ์สองเท่าโดยใช้ความพยายามเพียงครึ่งเดียว แต่นี่ไม่ได้หมายความว่าสมาชิกของศาลาโพไซดอนสามารถดูดซับพลังงานของต้นไม้ทองคำได้อย่างที่ต้องการ ในทางกลับกันสมาชิกทุกคนของศาลาโพไซดอนจะถูกวัดผลอย่างมากเมื่อฝึกซ้อม และสามารถดูดซับพลังงานเพียงส่วนเล็กๆของสวรรค์และโลกเท่านั้นแม้ว่าเขาจะทะลุทะลวงไปได้ในเวลานั้น เว้นแต่เขาจะมีลางสังหรณ์ถึงอันตรายร้ายแรง เขาจะไปยังโลกภายนอกเพื่อทะลุผ่าน เพื่อไม่ให้ดูดซับพลังงานสวรรค์และโลกของต้นไม้ทองคำมากเกินไป เมื่อกระแสสัตว์ร้ายมาถึงจักรพรรดิเทียนเทพสัตว์ร้ายที่ทรงพลังที่สุดในโลก ได้นำกองทัพสัตว์วิญญาณจากป่าชิงโต้เข้าโจมตีสถาบันสื่อไหลเคอร์ หากผู้เฒ่ามู่และผู้เฒ่าเสวียนจับเทพสัตว์ร้ายไว้ด้วยพลังของต้นไม้สีทองฉันกลัวว่าเมืองเชรกจะพังทลายไปนานแล้ว จึงกล่าวได้ว่าต้นไม้สีทองต้นนี้คือบาเรียสุดท้ายของสถาบันสื่อไหลเคอร์เป็นสิ่งสำคัญมากที่ต้นไม้สีทองมีพลังสวรรค์และโลกเพียงพอ ฮัวอีเฮาจับมือถังอูถงและทั้งสองก็โค้งคำนับต้นไม้สีทองพร้อมกันไม่เพียงเพื่อแสดงความเคารพต่อผู้เฒ่ามู่เท่านั้น แต่ยังแสดงความขอบคุณต่อพลังงานสวรรค์และโลกของต้นไม้ทองคำอีกด้วย ในเวลาเพียงเจ็ดวันแห่งการตรัสสู้และการทำสมาธิอย่างลึกซึ้ง พลังวิญญาณของพวกเขาทั้งหมดเพิ่มขึ้นมากถึงหนึ่งระดับนี้คือระดับของการปรับปรุงหลังจากระดับ แปดสิบ อูถงคุณจะกลับมาที่นิกายถังกับฉันไหมจากนี้ไปคุณจะอยู่ที่นิกายถังไหมฮัวอีเฮากระซิบกับถังอูถง เอาล่ะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ฉันจะไปที่นั่นถังอูถงเม้มริมฝีปากแล้วยิ้ม รอยยิ้มอันน่าสัมผัสทำให้หัวใจของฮั่วอี่เฮ่าอบอุ่นขึ้นมาทันทีและเขาก็อดไม่ได้ที่จะจับมือเธอไว้แน่น ทั้งสองมองหน้ากันและยิ้มลุกขึ้นยืนพร้อมกันออกจากเกาะโพไซดอนและมุ่งหน้าตรงไปที่นิกายถัง ผู้เฒ่าเสวียนยืนอยู่หน้าหน้าต่างห้องของเขามองดูคู่หนุ่มสาวจากไปพร้อมกับรอยยิ้มจางๆบนใบหน้าของเขา เขาพึมพำกับตัวเองช่างเป็นอัจฉริยะจริงๆผู้เฒ่ามู่คุณมีผู้สืบทอดจริงๆไม่ว่ายังไงก็ตามเราจะช่วยให้พวกเขาเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว โลกอยู่ในความวุ่นวายและพรสวรรค์ก็ถือกำเนิดขึ้น ฉันหวังว่าเราจะให้เวลาพวกเขาได้เพียงพอ นิกายถัง ตงเอ๋ยยินดีต้อนรับกลับมาเจียงหนานหนานเปิดแขนของเธอแล้วกอดถังอู่ถงพร้อมกับน้ำตาที่ไหลออกมา ทั้งสองกลับมาและนิกายถังทั้งหมดก็มีชีวิตชีวา ถังอู่ถงคือหวังตงเอานี้แพร่กระจายไปทั่วนิกายถังเร็วที่สุดในวันนั้นหลังจากงานบุพเพเทพสมุทรตงเอ๋อกลับมาแล้ว และคนรักของฮั่วอี่เฮ่ากลับมาแล้วบางคนมีความสุขบางคนผิดหวังแต่แม้แต่คนที่หลงหายก็ยังยินดีกับพวกเขาเช่นกัน ในไม่ช้า เจ้าหน้าที่อาวุโสของนิกายถังทุกคนก็ออกมา ทุกคนกองกำลังกระดูกสันหลังของนิกายถังเหล่านี้ทั้งหมดยังคงอยู่ในนิกายถังเมื่อไม่นานนี้ กำหนดดวงวิญญาณกำหนดดวงวิญญาณฝึกปฏิบัตินิกายถังทั้งหมดกำลังพัฒนาด้วยแรงผลักดันที่แข็งแกร่งอย่างยิ่ง เป้ยเป้ยไม่ได้ออกมาคนเดียวยังมีอีกคนอยู่ในอ้อมแขนของเขาเสี่ยวหยาไม่ใช่เหรอ ในเวลานี้ใบหน้าที่สวยงามของเสี่ยวหยายังคงซีดเซียวแต่ดวงตาของเธอกลับมาชัดเจนและคล่องตัวขึ้น เมื่อมองไปที่ฮั่วอี่เฮ่าและถังอูถงรอยยิ้มจางๆก็ปรากฏขึ้นที่มุมปากของเสี่ยวหยา พี่ชายอาวุโสอาจารย์เสี่ยวหายฮั่วอี่เฮ่าก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วและมองดูเสี่ยวหยาด้วยความกังวล เสี่ยวหยาโค้งงอเล็กน้อย อี่เฮ่าย่างปลา คำง่ายๆสี่คำนี้ทำให้ฮั่วอี่เฮ่าและเป้ยเป้ยตกใจพร้อมกันพวกเขามองหน้ากันด้วยความประหลาดใจ อาจารย์เสี่ยวหยาคุณจำได้ไหมฮั่วอี่เฮ่ามองเสี่ยวหยาด้วยความประหลาดใจ เสี่ยวหยาก็มองเขาเช่นกันแม้ว่าดวงตาของเธอจะยังสับสนเล็กน้อยแต่เธอก็ยังพึมพำว่าอี่เฮ่าปลาย่างอร่อยนะ ฮั่วอี่เฮ่าพูดทันทีเอาละโอเคอาจารย์เสี่ยวหยาฉันจะย่างปลาให้คุณตอนนี้โอเคไหม ตกลง เสี่ยวหยาพยักหน้าอย่างจริงจังอีกครั้ง ปราศจาก ดวงตาของเป้ยเป้ยเป็นสีแดงเป็นเวลาหลายวันแล้วนับตั้งแต่เสี่ยวหยาได้รับการช่วยเหลือ และสารพิษในร่างกายของเธอก็ค่อยๆถูกกำจัดออกไปและสติสัมปชัญญะของเขาก็ค่อยๆฟื้นตัว และก่อนหน้านี้เขาแทบจะจำเขาไม่ได้เลยเมื่อเธอเห็นทั้งสองวันนี้ เธอเรียกคำหาปลาย่างจริงๆแล้วเขาจะไม่ตื่นเต้นกับการปรับปรุงที่ชัดเจนเช่นนี้ได้อย่างไร เป็นผลให้อาหารกลางวันของวันนี้กลายเป็นปลาย่างและฮั่วอี่เฮ่าซึ่งเป็นแกนนำของนิกายถังก็กลายเป็นพ่อครัวของทุกคนเช่นกัน ย่างปลาให้อาจารย์เสี่ยวหยาย่างปลาให้อู่ถงของเขาและย่างปลาให้เพื่อนๆทุกคน เมื่อมองดูปลาย่างหอมๆที่ถูกยื่นออกมาจากมือของเขาฮั่วอี่เฮ่าไม่รู้ว่าทำไม แต่ในใจของเขาเขานึกถึงเทพเจ้าอารมณ์ซึ่งมีฝีมือพอๆกับมีดทักษะการทำอาหารของเขาจะต้องดีมาก ทุกคนมีช่วงเวลาที่ดีในมื้อกลางวันแม้แต่เสี่ยวหยาก็กินเนื้อปลาย่างสองตัวติดต่อกัน จากนั้นเขาก็ผล็อยหลับไปในอ้อมแขนของเป้ยเป้ยด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา อย่างไรก็ตามหลังจากรับประทานอาหารมื้ออร่อยฮั่วอี่เฮ่าก็เริ่มยุ่งอีกครั้งเขาอดไม่ได้ที่จะยุ่ง ยังมีเรื่องสำคัญรอให้เขาทำอยู่ หลังอาหารกลางวันเซียนซือเหวินดึงดึงเขาเข้าไปในห้องวิจัยทันทีไม่ว่าจะเป็นการเลิกราหรืองานแต่งงานก็ตาม เด็กคนนี้หายไปเจ็ดหรือแปดวันถ้าไม่ใช่เพราะว่าถังอูถงคือหวังตงเอ๋อเซียนซือเหวินคงมีชื่อเสียงไปแล้ว ถึงกระนั้นเมื่อเขาพาฮัวอี่เฮ่าออกไปใบหน้าของเขาดูไม่ค่อยดีนัก ด้วยความสิ้นหวังฮัวอี่เฮ่าไม่มีทางเลือกนอกจากต้องติดตามอาจารย์เซียนโดยธรรมชาติแล้ว นิกายถังจะไม่พลาดที่อยู่ของถังอูถงขอให้เขามั่นใจได้ว่าเขาสามารถนำทางวิญญาณ กับอาจารย์เซียนในขณะที่เขาฝึกฝนในนิกายถังเขาสามารถมาหาเขาเมื่อใดก็ได้ ในที่สุดฮัวอี่เฮ่าก็สงบลงและเข้าสู่สถานะการวิจัยอีกครั้ง ตอนนี้โครงสร้างทั้งหมดเกือบจะเสร็จสมบูรณ์แล้วต่อไปคือการผลิตตัวถังหลักเซียนซือเหวินตบกองภาพวาดของโฮ่ด้วยสีหน้าพึงพอใจ เขาไม่เคยสร้างอุปกรณ์นำทางวิญญาณระดับเก้านี้มาก่อนและอาจกล่าวได้ว่าเป็นงานวิจัยล่าสุดโดยสมบูรณ์ แม้ว่าจะมีประสบการณ์บางอย่างจากรุ่นก่อน แต่ความสามารถในการออกแบบร่าง อุปกรณ์นำทางวิญญาณระดับเก้าที่สมบูรณ์ในระยะเวลาอันสั้นเช่นนี้เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจอย่างแน่นอน ฮัวอี่เฮ่าพยักหน้าและพูดว่าฉันจะช่วยคุณได้อย่างไร เซียนซือเหวินหัวเราะเบาๆและพูดว่าไม่ไม่ใช่คุณที่ช่วยฉันคุณพูดตรงกันข้ามฉันควรจะเป็นคนที่ช่วยคุณ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคุณเริ่มสร้างเครื่องมือวิญญาณระดับเก้านี้ฉันจะช่วยคุณ ฉันจะช่วยคุณแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดแต่คุณต้องดำเนินการตามกระบวนการทั้งหมดให้เสร็จสิ้นด้วยตัวเอง อะไรนะดวงตาของฮัวอี่เฮ่าเบิกกว้างอาจารย์คุณกำลังพยายามบ่อนทำลายอะไรบางอย่าง เซียนซือเหวินม้วนริมฝีปากของเขาแล้วพูดว่าอย่าทำเช่นนี้อย่าคิดว่าฉันไม่รู้ระดับพลังยุทธของคุณ เข้าสู่วงแหวนที่แปดแล้วนอกจากนี้คุณเคยสร้างคู่มือวิญญาณระดับแปดมาก่อน และตอนนี้คุณแทบจะไม่สามารถถือเป็นครูสอนวิญญาณระดับแปดได้ นี่ไม่ใช่การให้กำลังใจผู้อื่นระดับพลังยุทธก็เพียงพอแล้วหากเป็นเพียงคู่มือวิญญาณระดับแปด คุณยังต้องการคำแนะนำส่วนตัวของฉันอีกหรือไม่เครื่องมือระดับวิญญาณในอนาคตจะไม่มีอะไรเลย อย่าดูถูกเตาปรุงยานี้ มันมีรูปแบบเวทมนต์หลักมากกว่าสามสิบรูปแบบ ซึ่งแต่ละรูปแบบจะต้องเรียนรู้ในอุปกรณ์นำทางวิญญาณระดับที่แปด ตราบใดที่คุณสามารถทำอุปกรณ์นำทางวิญญาณนี้ให้สำเร็จได้ในที่สุด จากนั้นคุณก็สามารถเป็นได้เรียกว่าปรมาจารย์วิญญาณระดับแปดโอเคมาเริ่มกันที่ช้าๆฉันพบโลหะหายากทั้งหมดแล้วในไม่กี่วันที่ผ่านมาฉันจะให้เวลาคุณสร้างเปลือกนอกให้ฉันก่อน โครงสร้างภายในหลังจากพูดจบเซียนซือเหวินก็หันหลังกลับและจากไป ทันใดนั้นฮัวอี่เฮ่าก็ทำหน้าบูดบึ้งในขณะที่เขาดูเซียนซือเหวินจากไปในความเงียบงันนี่คือคู่มือวิญญาณระดับเก้า บางครั้งการแสดงความสามารถมากเกินไปก็ไม่ใช่เรื่องดีถ้าเป็นคนอื่นอาจารย์จะสอนแบบนี้ไหม เขารู้จักอารมณ์ของเซียนซือเหวินเป็นอย่างดีและเขาจะไม่มีวันเปลี่ยนมันง่ายๆตราบเท่าที่ตัดสินใจไว้เอาละกัดฟันแล้วทำมันซะ น่าเสียดายที่ฉันเพิ่งกลับมาเจออู่ถงอีกครั้งแต่ฉันไม่สามารถใช้เวลากับเธอได้มากกว่านี้ เมื่อเขาคิดถึงถังอู่ถงความหดหู่ที่ฮัวอี่เฮ่าเพิ่งรู้สึกหายไป และสีหน้าของเขาก็อ่อนโยนเพื่อที่จะปกป้องอู่ถงได้ดีขึ้นในอนาคตฉันจะสู้ เนื่องจากเตาปรุงยานี้เคยวิจัยโดยทั้งสองมาก่อน และพวกเขายังได้พยายามสร้างเปลือกหอยหลายลูก และแนวคิดหลักเกี่ยวกับวงกลมเวทมนต์ ดังนั้นเขาจึงคุ้นเคยกับมันเป็นอย่างดี ในไม่ช้า ส่วนของภาพวาดที่ไม่มีเปลือกก็ถูกแยกออกจากกัน เช่นเดียวกับที่เซียนซือเหวินพูดโลหะหายากที่จำเป็นในการปรับแต่งเตาเล่นแร่แปรธาตุได้ถูกเตรียม และวางไว้อย่างเรียบร้อยที่หน้ากำแพงด้านหนึ่งของห้องวิจัย อย่างไรก็ตามหลังจากดูแบบการผลิตเปลือกอย่างรอบคอบใบหน้าของฮัวอี่เฮ่าก็กลับมาน่าเกลียดอีกครั้ง ด้วยความสามารถของเขาการสร้างเปลือกอุปกรณ์นำทางวิญญาณแม้แต่เปลือกอุปกรณ์นำทางวิญญาณระดับเก้าก็ไม่มีอะไรเลย แต่ปัญหาก็คือเปลือกของเตาปรุงยานี้แตกต่างจากคู่มือวิญญาณระดับเก้าทั่วไปมาก โดยทั่วไปแล้วเว้นแต่ว่าจะใช้อุปกรณ์ระดับเก้าในการต่อสู้ระยะประชิดวัสดุของเปลือกนั้นจะไม่รุนแรงมากนัก แต่เตาเล่นแร่แปรธาตุนี้แตกต่างออกไปเตาเล่นแร่แปรธาตุจะต้องสามารถทนต่ออุณหภูมิสูงและแรงดันสูงได้ก่อน ดังนั้นแม้จะเป็นเพียงเปลือกแต่วัสดุที่ใช้ก็ถือว่าดีที่สุดอย่างแน่นอน เซียนซือเหวินไล่ตามความสมบูรณ์แบบมาโดยตลอด ในบรรดาวัสดุเปลือกหอยที่เขามอบให้ฮัวอี่เฮ่า สิ่งที่สำคัญที่สุดเรียกว่าทองคำดีปีศาจแดงโลหะหายากที่เกิดจากไฟที่หายากอย่างยิ่ง โลหะหายากที่เกิดจากไฟนี้มีพลังมหาศาลของธาตุไฟและมีความแข็งแกร่งอย่างมาก เนื่องจากเต็มไปด้วยธาตุไฟที่รุนแรงไฟเกือบทั้งหมดจึงไม่สามารถทำให้ไฟอ่อนลงได้ แม้แต่ไฟสุดท้ายก็ตามโดยทั่วไปแล้ววัสดุประเภทนี้จะใช้เพื่อสร้างเครื่องมือนำทางวิญญาณอย่างน้อยแปดระดับ การตีหรือการแกะสลักเป็นหนึ่งในปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในโลกแห่งการนำทางวิญญาณหากไม่มีวิธีที่จะทำให้มันอ่อนลงได้ คุณทำได้เพียงพึ่งพาพลังวิญญาณอันทรงพลังเพื่อบังคับเปลี่ยนรูปร่างของมัน ในกระบวนการนี้คุณต้องทนต่อการบุกรุกของทองปีศาจแดงและพิษไฟซึ่งเป็นงานที่ไร้ค่าอย่างแน่นอน คุณใจร้ายมาก ฮัวอีเฮาพูดไม่ออกอยู่พักหนึ่งเมื่อเขามองไปที่ทองคำวิเศษสีแดงชิ้นใหญ่ที่คายความร้อนสูง ด้วยมือของเขาที่ปกคลุมไปด้วยผลึกน้ำแข็งเพชรเขาหยิบชิ้นส่วนของทองคำเวทมนต์สีแดง ซึ่งมีขนาดประมาณครึ่งลูกบาศก์เมตรอย่างระมัดระวังและวางมันลงบนโต๊ะทดลองอุปกรณ์นำทางวิญญาณ แม้ว่าเขาจะลังเลใจมากที่จะทำเช่นนี้ แต่ฮัวอีเฮ่าก็ต้องยอมรับว่ามูลค่าของทองคำวิเศษสีแดงชิ้นนี้ สามารถซื้อเมืองเล็กๆได้และมันก็ไม่มีค่าอย่างแน่นอน เครื่องมือวิญญาณคุณสมบัติไฟระดับสูงสามารถสร้างได้กี่ชิ้นจากสิ่งนี้นั่นไม่ใช่เศษขยะที่จะเสีย หนักมากใช่หนักมาก นี่ดูเหมือนจะไม่ใช่ทองคำวิเศษสีแดงชิ้นใหญ่แต่มันหนักเกือบหมื่นกิโลกรัม ฮัวอีเฮ่าต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการนำมันลงบนโต๊ะทดลอง อุณหภูมิที่ลุกโชนทำให้เขารู้สึกอึดอัดมากเขามีจิตวิญญาณการต่อสู้ที่เป็นน้ำแข็งและไม่ชอบอุณหภูมิสูงแบบนี้ โชคดีที่สุดยอดน้ำแข็งของเขาทนทานต่ออุณหภูมิสูงได้สูงและเขาไม่ได้ถูกเผาภายใต้อิทธิพลของกรงเล็บของจักรพันน้ำแข็ง ปัญหาใหญ่ที่สุดในการสร้างเปลือกเตาเล่นแร่แปรธาตุคือซับทองเวทมนต์สีแดง จะทำอย่างไรมีดแห่งชีวิตน่าจะสามารถแกะสลักสิ่งนี้ออกมาได้แต่มีดแห่งชีวิตอาศัยการกลืนกินพลังชีวิตของโลหะเพื่อทำลายล้าง ในกรณีนั้นทองปีศาจแดงนี้จะถูกกลืนกินพลังชีวิตไปมากมายถ้าอาจารย์เซียนรู้เรื่องนี้ทำไมคุณไม่ต่อสู้กับฉันล่ะ เหลือเวลาอีกเพียงวันเดียวเท่านั้น ครูเซียนคุณคิดว่าฉันเป็นพระเจ้าไหม ในขณะที่คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ฮัวอีเฮ่าลุกขึ้นยืนและกำลังจะไปที่เหอไฉโถเพื่อยืมมีดแกะสลักมังกรมืด อย่างไรก็ตามขณะที่เขาหันกลับไปทันใดนั้นความคิดหนึ่งก็แวบขึ้นมาในใจของเขา ฝีมืออันแปลกประหลาดของขวานคือเปลวไฟสีน้ำเงินจางๆมังกรถูกแกะสลักฟีนิกซ์ถูกแกะสลักและดาบก็เย็นชา หลังจากนั้นทันทีฮัวอีเฮ่ารู้สึกเย็นเล็กน้อยบนหน้าผากของเขาดวงตาแห่งโชคชะตาเปิดขึ้นเอง และทันใดนั้นแสงสีฟ้าจางๆก็ยิงออกมาจากดวงตาแห่งโชคชะตาและลอยอยู่ตรงหน้าเขา มันเป็นมีดขนาดเล็กใบมีดยาวไม่เกินห้านิ้วจริงๆแล้วดาบเปล่งแสงสีฟ้าจางๆออกมา ด้านข้างของดาบดูเหมือนจะมีรอยสลักที่ดูร้าย นี่คือหลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่งดวงตาของฮัวอีเฮ่าก็เบิกกว้างขึ้นทันทีเพราะเขาจำที่มาของมีดได้ นี่ไม่ใช่มีดที่เทพเจ้าแห่งอารมณ์ใช้ในการแกะสลักแตงกวา เมื่อเขาเห็นมันด้วยตาของเขาเองในอาณาจักรพระเจ้าไม่ใช่หรือ เมื่อใดก็ตามที่มือผีตกท้องฟ้าก็เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว คลื่นสลักกลายเป็นเกลียวนับร้อย งานฝีมืออันศักดิ์สิทธิ์มีมานานนับพันปีดาบขึ้น และพระจันทร์ข้างแรมสะท้อนถึงน้ำพุอันหนาวเย็น ใช่แล้วมันคือมีดเทพแกะสลักผี จากนั้นฮัวอีเฮาก็จำได้ว่าเทพเจ้าแห่งอารมณ์ลึกลับเคยกล่าวไว้ว่าเขาจะได้รับดาบสองเล่ม หนึ่งในนั้นอาจเป็นดาบวิเศษแกะสลักผีได้หรือไม่ แม้ว่ามีดที่เทพแห่งอาณาจักรศักดิ์ใช้ดูเหมือนจะเป็นเพียงมีดแกะสลักที่ใช้ทำอาหาร แต่พระเจ้าก็ใช้มีดนั้นด้วยมันเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ เมื่อหัวใจของเขาตกตะลึงทันใดนั้นความทรงจำแปลกๆก็เริ่มระเบิดขึ้นในใจของเขา และความทรงจำเหล่านี้ก็พุ่งเข้าสู่จิตวิญญาณของเขาทันทีราวกับกระแสน้ำ ฮัวอีเฮ่ารู้สึกราวกับว่ามีดาบและดาบนับไม่ถ้วนกระพริบต่อหน้าต่อตาเขา เขาควบคุมทะเลแห่งจิตวิญญาณของเขาอย่างรวดเร็วและประทับตราความทรงจำนี้ลงในนั้น หากจู่ๆความทรงจำขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นในใจของคนธรรมดาคนหนึ่งฉันกลัวว่าเขาจะตกอยู่ในความสับสนวุ่นวายทันที อย่างน้อยก็ไม่สามารถฟื้นตัวได้ในช่วงเวลาสั้นๆอย่างไรก็ตามฮัวอีเฮ่าเองก็มีพลังจิตที่แข็งแกร่ง แม้ว่าเขาจะเป็นเช่นนั้นก็ตามประหลาดใจเขายังคงควบคุมตัวเองได้ดีมาก พลังจิตของเขาตราตรึงความทรงจำนี้ไว้ลึกลงไปในจิตวิญญาณของเขา ความทรงจำนั้นตราตรึงอยู่ในจิตวิญญาณซึ่งเทียบเท่ากับการที่เขาเป็นเจ้าของความทรงจำนี้ ในความทรงจำนี้มีเทคนิคดาบประเภทหนึ่งบันทึกไว้ใช่มันเป็นเทคนิคดาบเทคนิคดาบที่แปลกและมหัศจรรย์ ฮัวอีเฮ่ายืนอยู่ที่นั่นอย่างเงียบๆหลับตาและสัมผัสถึงความมหัศจรรย์ของทักษะดาบในความทรงจำนี้อย่างเงียบๆเขาค่อยๆยกมือขวาขึ้นและบีบดาบอินทรีผีในอากาศ มีดเทพแกะสลักผีดูเหมือนจะมีจิตวิญญาณพอดีกับนิ้วของเขาเบาๆราวกับลูกบอลดอกไม้ไฟสีน้ำเงินซึ่งเคลื่อนไหวเป็นพิเศษ มือของฮัวอีเฮ่าเริ่มเต้นเบาๆในอากาศทันใดนั้นเปลวไฟสีน้ำเงินยังคงแสดงโครงร่างลึกลับในอากาศเปลวไฟริบหรี่ และรอยแตกที่มืดมนแต่ละเอียดอ่อนก็ปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆในอากาศ รอยแตกเหล่านี้จะปิดลงอย่างรวดเร็วหลังจากที่ปรากฏขึ้น